เวลา 9:18 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารมหาจักรีสิรินธร คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงร่วมงานสงกรานต์ของชมรมบาลีสันสกฤต โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทรงศีล ทรงทอดผ้าบังสุกุล และทรงร่วมพิธีทำบุญถวายสังฆทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ปูชนียาจารย์ของชมรมบาลีสันสกฤตผู้ล่วงลับ จากนั้นทรงสรงน้ำพระพุทธรูป และพระราชทานน้ำสงกรานต์ตลอดจนของที่ระลึกแก่พระอาจารย์อาวุโส ที่เคยถวายพระอักษรภาษาบาลีสันสกฤต โอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ฐานิส ชาครัตพงศ์อาจารย์อาวุโสและแม่ชีสุภาพันธ์ ณ บางช้าง ประธานชมรมบาลีสันสกฤตได้ถวายพระพรชัยมงคลเป็นภาษาบาลีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2566 จากนั้นทรงฟังผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัชพล สิริสวัสดิ์กล่าวบทความทางวิชาการเรื่องมหาปราติหริยสูตรในคัมภีร์ต้นฉบับจากเกลียวกิจฉบับชำระเชิงวิพากษ์และความสัมพันธ์ด้านสารัตถะกับวรรณคดีพุทธศาสนาต่างสำนวนและพระราชทานเรื่องเล่าตามพระราชอัธยาศัยจบแล้วสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสแก่สมาชิกชมรมบาลีสันสกฤต
อีกครึ่งหนึ่งซึ่งเอามาสวมกันได้พอดีแต่ว่ายังก็ศาสตราจารย์ศัลยแพทยศาสตรี
เวลา 14:15 น.เสด็จออกณวังสปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์คมสารมาลีศรีอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ศาสตราจารย์สุชาติเสี่ยงฉินอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือรองศาสตราจารย์ชวลิต ลิ้มมณีวิจิตรรักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่และนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินที่ได้รับสิทธิประโยชน์จากการจัดงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2563 และประจำปีการศึกษา 2564 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
และประจำปีการ
ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานนำข้าราชการกรมชลประทานเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 นางศศิวิมล นพสุวรรณผู้ประสานงานโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566